หก เอ ไอ จากค่ายอเมริกาหรือจีน ใครจะเช็คคำผิดได้เก่งกว่ากัน เราจะให้เช็คคำผิดจากข่าว ต้องขอบคุณสำนักข่าวหุ้นธุรกิจนะครับขอตัวอย่างนี้มาทำซึ่งข่าวนี้ผมจะใส่คำผิด แกล้งเขาอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้าคำนะฮะคำนี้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 นะ ส่วน prompt เช็คคำผิดตามนี้เลยนะครับทุกคน คลิกขวา Copy prompt และเนื้อหาข่าวไปใส่ใน เอ ไอ กันครับ เริ่มต้นที่ Chat จี พี ที ทุกคนครับ วาง prompt กับเนื้อหาข่าวลงไปทุกคน สั่งกันครับ ต่อด้วยที่ Gemini ครับ สั่งกันครับ ถึงเวลาตรวจการบ้านครับ เริ่มต้นที่ Chat จี พี ที ก่อนเลยทุกคนนะฮะคำแรกมูลค่าถูกต้องไหมฮะคำที่ สี่ ตลาดหุ้นนะฮะพี่ผิดถูกต้องครับทุกคนฮะเห็นไหมฮะแต่ Chat จี พี ที พลาดอยู่หนึ่งคำนะฮะ นั่นก็คือคำว่า ซี พี โอ นะฮะ ผมแกล้งเป็น ซี ที โอ นะคำนี้ โอ้โหคำนี้ยากจริงๆฮะ Gemini หลุดไป สองคำนะทุกคนฮะโคดพลาดไป หนึ่งคำเหมือนกับ Chat จี พี ที เลยครับ ตัวที่ สี่ DeepSeek จากจีนทำได้สี่คำเหมือนกัน แต่สิ่งที่ DeepSeek เห็นเพิ่มเติมไม่ใช่คำผิดแต่เป็นความขัดแย้งของข้อมูล ตัวของ Claude ก็เห็นความขัดแย้งตรงนี้เหมือนกันครับทุกคนครับ ตัวที่ ห้า Qwen จากจีนทำได้ สี่ คำเหมือนกัน แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ ข้อที่ หก ครับเขาแนะนำว่าไอ้นี่ดูแล้วอาจจะไม่สมเหตุสมผลตัวสุดท้ายน้องซีซี่จากเมืองจีนทุกคนฮะไม่ธรรมดาบอกจุดมาถึง สิบสี่ จุดถ้าพูดถึงคำผิดน้องซีซี่ได้ สี่ สรุปเท่าที่ผมลองพอจะช่วยมาปิดจุดพลาดที่เราอาจจะมองไม่เห็นได้ เคล็ดลับก็คือลองสั่งหลาย ๆ รอบครับ เราก็จะเห็นจุดพลาดที่เพิ่มขึ้น พวกเราลองตัวไหนแล้วชอบ เม้นมาบอกด้วยนะครับ